สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดประวัติบิ๊กโจ๊กนายตำรวจผู้มากบารมี ยี่สิบเก้า ปีบนเส้นทางสีกากีไม่ธรรมดาจากกรณีตำรวจไซเบอร์ได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผบตรและบ้านที่ซื้อไว้ให้ลูกน้องพักรวมห้าหลังภายในหมู่บ้านซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจหลังพบมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์สำหรับบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่จังหวัดสงขลาเรียนที่โรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลาเขาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด โรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด และเป็นประธานรุ่นนตร สี่สิบเจ็ด ส่วนเส้นทางการทำงานร้อยตำรวจตรีสุรเชษฐ์เป็นรองสารวัตรตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าสามเจ็ด เป็นรองสารวัตรได้ หก ปี หนึ่ง เดือนได้ขึ้นเป็นสารวัตรเป็นสารวัตรได้ สี่ ปี แปด เดือนขยับเป็นรองผู้กำกับการเป็นรองผู้กำกับการอยู่ สี่ ปีขยับเป็นผู้กำกับการติดยศพันตำรวจเอกต่อมาพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งในขณะนั้นพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าโดยพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นผู้กำกับการอยู่ได้ สี่ ปี หนึ่ง เดือนจึงขยับเป็นรองผู้บังคับการเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพ่วงหน้าที่ดูแลศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้าดูแลพื้นที่อำเภอจะนะ นาทวีสะบ้าย้อยและเทพาจังหวัดสงขลาสี่อำเภอพื้นที่สีแดงภัยความไม่สงบชายแดนใต้ด้วยหน้าที่ตรงนี้ส่งผลให้พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในตอนนั้นได้รับสิทธินับอายุราชการแบบทวีคูณจึงทำให้แม้อายุยังน้อยแต่อายุงานอาวุโสทำให้พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ขึ้นเป็นผู้บังคับการติดยศพลตำรวจตรีด้วยวัยเพียงไม่ถึง สี่สิบห้า ปีหลังจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าห้าแปด ในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเป็นผบตรพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ได้เป็นผู้บังคับการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่ประสานงานนายกรัฐมนตรีโดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ทำหน้าที่นายตำรวจประสานงานใกล้ชิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือบิ๊กป้อมคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตอนนั้นจากนั้นไม่นานพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ขยับเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในปีเดียวกันซึ่งก็คือปี สองห้าห้าแปด จนกระทั่งปี สอง ห้าห้าเก้า พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ขยับเป็นผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งจนมาถึงปี สองห้าหกศูนย์ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ที่มีอาวุโสลำดับที่ เจ็ดสิบหก ได้รับการเสนอชื่อจากพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบตรขึ้นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลและยกมานั่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจนในที่สุดขยับเป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในเดือนตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้บัญชาการอายุน้อยที่สุดติดยศพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ด้วยวัยเพียง สี่สิบแปด ปีสร้างประวัติศาสตร์ของวงการสีกากีซึ่ง สองถึงสาม ปีแรกที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผบตรระหว่างปี สองห้าห้าแปด ถึงปี สองห้าหกสอง ถือว่าบิ๊กโจ๊กขึ้นชื่อว่ามีบทบาทอย่างมากในหลายมิติซึ่งอย่างไรก็ตามเส้นทางสีกากีของบิ๊กโจ๊กประสบอุบัติเหตุในเส้นทางราชการมาแล้วไม่น้อยสมัยเป็นผู้กำกับค้ามนุษย์มีเรื่องร้องเรียนถูกตั้งกรรมการทว่าผ่านมาได้เรื่องจบไร้มลทินก่อนเป็นผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากรุ่นพี่เริ่มใกล้ชิดบิ๊กป้อมและเติบโตเร็วเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงบารมีมากมายจนได้สมญาผบตรน้อยในยุคหนึ่งต้นปี สองห้าหกสอง ถูกย้ายฟ้าผ่าเกิดเหตุการณ์คาดไม่ถึงมากมายในช่วงถูกย้ายพ้นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวงการสีกากีวิเคราะห์วิจารณ์ไปต่างๆนานาทั้งนี้บิ๊กโจ๊กจากเคยเป็นดาวรุ่งพุ่งเร็วในวงการสีกากีกับประสบอุบัติเหตุในชีวิตราชการถูกย้ายพ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสาม รวม สอง ปีออกนอกเส้นทางสีกากีไปนั่งเก้าอี้ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนักบริหารระดับสูงก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะย้ายกลับและพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปี สองห้าหกสี่ โดยดำรงตำแหน่งรองผบตรและเลื่อนเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลในวันนี้พร้อมกับผลงานจับกุมหลายคดีใหญ่ที่เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ